นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป ถึงแม้ต้องเจอพายุกระหน่ำฟ้าดินจะสลาย ไม่หวั่นไหว สิ่งใดก็ไม่อาจขวางเพราะนี่คือรักแท้
ผาเรียง เราเจอกันครั้งแรกที่นี่ ฉันก็เลยกลับมา เพราะ เพราะฉันคิดถึงเธอ
อย่าพูดอย่างนั้นเลยครับ ถ้ามันไม่ได้มาจากความจริงใจของคุณหญิงแล้วแล้วก็ อย่ากลับมาที่นี่อีก ผาหลวง
เด็กคนนี้คือลูกชายของเธอเหรอ
ครับ ผมเจอแม่ของเขา หลังจากที่รู้เรื่องงานแต่งงานของคุณหญิง กับหม่อมราชวงศ์องค์อิน
แล้วแม่ของเขาล่ะ
ผาหลวงครับ ผาหลวงไปเล่นตรงนู้นก่อนนะไป แม่ของเขาตายไปเมื่อปีที่แล้ว
จริงสินะ ฉันเอง ก็กำลังจะมีลูกกับผู้ชายคนนั้น มันก็คงจะเห็นแก่ตัวเกินไป ถ้าจะหวังให้เธอยังไม่มีใคร และยังคงรักเพียงฉัน
ถ้าคุณหญิงเข้าใจดีแล้วก็ ก็กลับไปซะเถอะนะครับ
ผาเรียง ฉันขอรับขวัญลูกชายของเธอด้วยพระองค์นี้ ส่วนทับทิมนี่ ฉันจะเก็บไว้ให้กับลูกที่กำลังจะเกิดมาของฉัน ข้าพเจ้าเคียงเดือน ขออธิษฐานต่อหน้าองค์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ลูกของเราสองคนได้รู้จักกัน หากลูกของข้าพเจ้าเป็นชาย ขอให้เขาได้เป็นเพื่อนรักกัน แต่ถ้าหากเป็นหญิง ขอให้เขาได้ครองรักกัน และสมหวังในความรักตลอดไป
นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป ถึงแม้ต้องเจอพายุกระหน่ำฟ้าดินจะสลาย ไม่หวั่นไหว สิ่งใดก็ไม่อาจขวาง รักของเรา
อย่ามาไหว้พระธาตุ ที่แท้ก็ได้กับมันไว้
องอิน องอิน อย่านะ องอิน โอ๊ยโอ๊ย
ปล่อยเทียน เฮ้ย
หม่อมราชวงศ์องค์อิน
ใช่ฉันเอง แกกล้ามากนะที่กล้านัดเคียงเดือนมาเจอที่นี่ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มันมากใช่ไหม นี่ ฉันบอกให้มานี่ไง
ไป องอินไปเดี๋ยวนี้นะ
เคียงเดือน
ฉันเจ็บนะองอิน องอินใจ ใจฉันฉันเจ็บนะ
ก็ดีแล้วนี่เจ็บแล้วเธอจะได้จำไง
คุณชาย คุณกำลังเข้าใจผิดนะครับ
แกยังกล้ามาวุ่นวายอีกอะ เฮ้ย เฮ้ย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 เจ็บด้วยเฮ้ย
ปล่อยฉันนะ
มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณชายคิดนะครับ
เฮ้ยไม่เจ็บเฮ้ยยืนมืออะไรฮะ
เฮ้ยปล่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ย เข้าใจผิดใช่ไหม เข้าใจผิดใช่ไหม เข้าใจผิดใช่ไหม
องอิน องอิน
ที่ฉันไม่รุนแรงกับเธอไปด้วยเนี่ยเพราะฉันเห็นกับลูกนะรู้ไว้ซะด้วย
ถ้าอย่างนั้นเธอก็รู้ไว้ซะ ถ้าฉันเลือกได้ ฉันก็ไม่อยากจะมีลูกกับเธอหรอก
นี่ บอกให้มานี่ไง
ได้เดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้ไป
จับผู้หญิงไว้ด้วย
โอ๊ย องอิน นี่องอินหยุดเดี๋ยวนี้องอินจะทำอะไรอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะองอินจะทำอะไรอ่ะปล่อยปล่อยฉัน องอิน องอิน ปล่อย ปล่อย องอินอย่านะจะทำอะไรอ่ะองอิน อย่านะ องอินหยุดเดี๋ยวนี้ ปล่อยฉันสิ องอินทำอย่างนี้ได้ยังไง ปล่อยฉันสิ องอินทำไม แบบนี้ ไป ไป ไปเดี๋ยวนี้ไปไปไป อาเลียง แกมันไอ้ชั่ว
นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป ถึงแม้ต้องเจอพายุกระหน่ำฟ้าดินจะสลาย ไม่หวั่นไหว สิ่งใดก็ไม่อาจขวาง เพราะนี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะ